เห็นไหมครับว่าระบบรากเยอะเลย อันนี้ก็เป็นต้นที่แข็งแรงนะครับ พร้อมที่จะเจริญเติบโตต่อไป ดอกกุหลาบที่บ้านนะครับกำลังออกดอกสวยเลยนะครับ ถ้ามันต้นสวยๆอย่างนี้เราอยากได้เพิ่มเราสามารถทำได้ง่าย ๆ ครับ วิธีการเลือกกิ่งนะครับ เราจะเลือกกิ่งที่ยังเขียวอยู่นะครับ ไม่ให้เป็นกิ่งที่เรียกว่าแก่จนเกินไป หรืออ่อนจนเกินไปนะฮะแล้วก็ตัดได้เลย และกิ่งนี้นะครับ ผมมองว่าสามารถทำได้สองยอดเลยนะครับ ก็คือสองต้นในอนาคตเราก็ตัดตรงนี้ปุ๊บ ใบนะครับเรายังไม่จำเป็นเราก็ตัดออกก่อน ส่วนตรงนี้ก็ตัดประมาณนี้ ให้มีใบนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเยอะนี่หนึ่งต้น ส่วนตรงนี้นะครับ เราก็ทำการตัดให้มันเฉียงๆนิดนึง ที่ที่ผมใช้คือใช้สองสิ่งนะครับ จะเป็นปุ๋ยหมักก็ได้นะครับ หรือเป็นปุ๋ยคอกที่เรียกว่าต้องโดนความร้อนหรือว่าเก่าแล้วนะครับ อันนี้ผมเอามาตากเลยนะทุกคนอาจจะโดนฝนบ้าง ก็คือจะใช้หนึ่งกระถางแบบนี้ก็คือหนึ่งส่วน ตัวนี้เป็นวัสดุที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือแกลบเผาที่เก่าแล้วนะครับ ถ้าใหม่เนี่ยเราผสมดินไว้ก่อน แต่ยังไม่ต้องปักชำนะครับ พักทิ้งไว้สักเจ็ดวัน ก็ประมาณสามส่วนครับ สูตรปรุงดินวัสดุเพาะแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะเบาแล้วก็ระบายน้ำดี อย่าใช้ลำต้นเขานะครับ แทงลงไปเด็ดขาดนะ ต้องนำไปก่อน ไม่งั้นจะบอบช้ำแล้วก็ปักลงไปบีบ ให้แน่น และผมใส่น้ำประมาณสองลิตรนะครับ สุดท้ายก็จะเร่งด้วยน้ำหมักปลาทะเลนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องเยอะนิดเดียวโดนใบโดนอะไรได้ตั้งแต่แรกเลยนะทุกคน นี่ เท่านี้นะครับก็จะทำให้ต้นกุหลาบของเรานะครับแล้วออกรากตึม ก็เก็บไว้ในที่ร่มอย่าเพิ่งโดนแดดนะทุกคนนะประมาณสัก สิบสี่ วันนะครับ ไม่เกิน หนึ่ง เดือนเนี่ยเขาก็จะมีรากให้เห็นออกมาเรื่อยๆครับ